ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ในจังหวัดสงขลานะครับขอให้ติดตามข่าวนี้นะครับเพราะว่ามีเรื่องใกล้ตัวที่ต้องระวัง2เรื่องด้วยกันนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับเพราะว่าหลังที่มีการพบสุนัข2ตัวติดโรคพิษสุนัขบ้าก็ทำให้เจ้าหน้าที่มีการจับสุนัขจรจัดในพื้นที่นะครับเข้ากรงขังเพื่อทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและจับทำหมันควบคุมประชากรสุนัขนะครับหลังจากพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพบแม่สุนัขลูกอ่อนในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลฉลุงติดเชื้อพิษสุนัขบ้าและไปกัดคน 3 คนครับพร้อมกับมีการกัดสุนัขอีก 4 ตัวเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านะครับส่วนอีก1ตัวก็เป็นสุนัขเพศเมียติดเชื้อพิษสุนัขบ้าอยู่ในซอย 41 เพชรเกษมตำบลหาดใหญ่ โดยพื้นที่ที่พบสุนัขติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าทั้ง2จุดปศุสัตว์อำเภอหาดใหญ่ประกาศกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวตามพรบโรคระบาดสัตว์ปี 2557 ในรัศมี 5 กิโลเมตรแล้วครับ โดยนายพินิจสวัสดิ์รักษาปศุสัตว์จังหวัดสงขลาบอกว่าการพบสุนัขติดโรค นะครับติดเรื่องของเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ทางปศุสัตว์ในพื้นที่พบเชื้อครับก็เร่งจับสุนัขจรจัดมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคแต่ก็มีปัญหาบ้างในบางกลุ่มสุนัขจรจัดเนื่องจากว่าสุนัขวิ่งหนีครับและก็จับไม่ได้บ้างก็ทำให้ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ครอบคลุม โดยปศุสัตว์จังหวัดก็ยืนยันนะครับว่าการควบคุมขณะนี้สามารถควบคุมได้แล้วครับแต่ขณะเดียวกันข้อขอความร่วมมือให้นำสัตว์เลี้ยงมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคและหลีกเลี่ยงสัมผัสสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีเจ้าของหรือสุนัขจรจัดเพื่อป้องกันการติดเชื้อด้วยครับ
บุคคลที่ถูกสุนัขกัดในพื้นที่นะครับโดนข่วนหรือเลียเนี่ยแนะนำให้รับการฉีดวัคซีนได้โรคพิษสุนัขบ้าได้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ นะครับหรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน แนะนำให้นำสัตว์ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ที่อสม.และอาสาสมัครของเทศบาล
ส่วนการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือไม่ให้ติดเชื้อเจ้าของสัตว์เลี้ยงและประชาชนทั่วไปก็ควรนำสัตว์เลี้ยงของตัวเองอย่างเช่นสุนัขและแมวไปฉีดวัคซีนและหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของนะครับรวมถึงให้สังเกตครับว่าหากพบสุนัขและแมวมีอาการดุร้ายกัดไม่เลือกนิสัยเปลี่ยนเห่าหอนน้ำลายไหลคางห้อยตกและก็หงุดหงิดก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีครับ โดยเมื่อปีที่แล้วครับจังหวัดสงขลาก็พบผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า1คนนะครับในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อย ส่วนอีกหนึ่งสถานการณ์โรคระบาดก็คือไข้เลือดออกครับในพื้นที่จังหวัดสงขลายังคงน่าเป็นห่วงเพราะว่าข้อมูลรายงานเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาระหว่างวันที่1มกราคมถึง17มกราคมที่ผ่านมาพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกในจังหวัดสงขลารวมจำนวน486คน โดยเป็นผู้ป่วยในอำเภอหาดใหญ่จำนวน200คนเสียชีวิตไป1คนครับ และยังคงพบผู้ป่วยต่อเนื่องกระจายไปทุกอำเภอ ส่วนกลุ่มอายุที่พบสูงสุดก็คือ 10-14 ปี และอาชีพที่พบสูงสุดก็คือนักเรียนครับ ก็ทำให้ทางจังหวัดเองครับต้องมีการจัดกิจกรรมรณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออกในครั้งนี้ โดยเน้นการรณรงค์พัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในชุมชนและพื้นที่สาธารณะ รวมทั้งสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย และก็มีการแจกทรายอะเบตมอบเคมีภัณฑ์ในการควบคุมโรคไข้เลือดออกกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายพาหะโรคไข้เลือดออก ไม่ให้แพร่กระจายการระบาดอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ